างสาวชรินรัตน์ชุมฉีด ชื่อทางธรรมน้ำน้อมศีล อายุ สามสิบแปด ปี เป็นจิตอาสาสวนป่านาบุญสองค่ะ อยู่จังหวัดตรังค่ะ อ่า จะมาส่งการบ้านเรื่องความกล้าค่ะ ขออนุญาตอ่านนะคะ อ่า ส่งการบ้านเรื่องความกล้า ได้นำความกล้าแปดประการ กล้าที่จะ กล้าที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลก กล้าสู่ความพ้นทุกข์ ได้ใช้ความกล้าข้อที่หนึ่ง กล้าทำดี กล้าให้ดีเกิด ข้อที่สอง กล้าให้เกิดวิบากร้าย ข้อที่หก กล้าที่จะประมาณการกระทำกิจกรรมการงานให้พอเหมาะ ข้อที่เจ็ด กล้าเคารพ ค่าครบและเคารพและประสาน สานพลังกับสัตบุรุษและหมู่มิตรดี ข้อที่แปด กล้า เกื้อกูลช่วยเหลือผู้อื่นด้วยใจที่บริสุทธิ์ และได้นำมาปรับใช้กับเหตุการณ์ค่ะ เหตุการณ์ก็คือ เนื่องจากได้ไปร่วมงานมหาภาวนาที่ทะเลธรรม ตอนกลับ ตอนกลับก็ได้นำเสื้อผ้ามือสอง ที่คนนำบริจาค ที่คนนำมาบริจาคที่ทะเลธรรมอะค่ะ อ่า ด้วย ด้วยการที่ อ่า เราอยากแบ่งปันภาระของพี่น้องของญาติธรรมอะค่ะ ก็เลย ก็เลยเอาเสื้อผ้ากลับมาเพื่อจะแบ่งปันที่บ้านค่ะ แล้วก็พอมาถึงบ้าน อ่า และมีพี่ มีป้าจิตอาสาที่มาค้างที่บ้านด้วย เพื่อที่จะมาทำรายการในวันต่อไปอะนะคะ จากการที่เรานำผ้ามือสองมาแบ่งปัน เมื่อเรากลับถึงบ้านจึงเรียกอาท่านให้ท่านมาดูอะค่ะว่าท่านจะรับไหม ท่านจึงเลือก อ่า ของตัวเองบางส่วน แล้วก็เลือกของ แล้วก็เลือกบางส่วนเพื่อจะนำไปแบ่งปันเพื่อนบ้านนะคะ เมื่อ เมื่ออาเลือกเสร็จก็เรียกป้าจิตอาสามาถ่ายรูปเพื่อเป็นหลักฐานนะคะ เพื่อ เพื่อส่งต่อการแบ่งปันนะคะ อ่า เมื่อป้าจิตอาสาท่านเห็น ท่านจึงพูดออกไปว่าเอาไปไหนนักหนา ตัวเองก็อยู่ในเหตุการณ์นะคะ จึง จึงพูดสวนไปว่า อาท่านเอาไปแบ่งปันต่อค่ะป้า แต่ตอนนั้นจับได้ว่าเรามีกิเลสอะค่ะ ว่าเรากลัวว่าอาจะเสียใจกับคำพูดใจกับพี่น้องจิตอาสาที่มาอืม เรา เราก็เลยมีกิเลสอะค่ะ กลัวว่าอาจะไม่ประทับใจอะค่ะ ก็เลย ก็ การที่เรากล้ากล้าที่เรามาแบ่งปันนะคะคือการที่เรามาทำดีอะค่ะกล้าที่จะให้ดีเกิดและเมื่อเหตุการณ์ที่เราทำอะค่ะเราก็ได้มาเรียนรู้ ว่าเราต้องกล้าให้เกิดวิบากร้าย ตัวเองก็ได้ล้างความกลัวให้เกิดความกล้ากล้าที่จะคิดดีทำดี ทำให้กลายทุกทุกลงได้ค่ะส่วนอาท่านคิดว่าท่านก็ได้ ได้รับยังไงอ่ะก็เป็นความ วิบากของท่านนะคะ และคนที่เกี่ยวข้องถ้า เรายังกลัวว่า ไม่อยากให้ท่านไม่ประทับใจ แต่ คิดว่า คนเราอะค่ะถ้าสมมุติว่าต่อให้มีวิบากค่ะต่อให้เราทำดีหรือไม่ดีอ่ะถ้าเขาไม่ประทับใจอ่ะเขาก็ไม่ประทับใจอยู่ดีอะค่ะ ก็เช้ามาตัวเองก็ได้ตัดสินใจคิดและประมาณการกระทำของตัวเองค่ะด้วยการที่เรากล้าคบเคารพและสานพลังกับสัตบุรุษและหมู่มิตรดี จึงกล้าที่จะถามพระจิตอาสาว่าท่านคิดอะไรหรือคะที่พูดคำนั้นออกไป ท่านก็บอกว่าท่านไม่ได้คิดอะไรเลยท่านบอกแค่อยาก แค่อยากกระแทกเขาแค่นั้นเอง แค่อยากเอาคำพูดนั้นนะคะกระแทกให้เขารู้แค่นั้นเองอะค่ะ เมื่อเมื่อเมื่อเราได้เจอกันสามคนจึงได้ถามความรู้สึกระหว่างป้าจิตอาสากับอาค่ะป้าจิตอาสาท่านก็ได้ขอโทษกับการกระทำที่ไม่ได้ประมาณคำพูดของท่าน ส่วนอาก็ได้มาพูดถึงความรู้สึกให้ฟังหลังจากที่ได้เห็นสีหน้าตอนที่โดนกระ เหมือนกันว่าตัวเองผิดอะไรก็งงเหมือนกันแต่ก็เข้าใจค่ะและก็ไม่ได้โกรธ สิ่งที่ได้เห็นอย่างชัดเจนของอาเปรียบเทียบ ได้ว่าท่านเปลี่ยนไปมากอะค่ะก็คือจากเมื่อก่อนนะคะอาท่านถ้าสมมติว่าท่านได้ยินคำไหนใครมาพูดกับท่านแบบนั้นนะคะท่านจะสวนกลับไปทันทีเลยค่ะ แต่นี่ไม่มีเลยค่ะท่าน ท่านเหมือนท่าน ได้ซึมซับสิ่งที่ดีๆอะค่ะได้นำไปใช้ปรับใช้กับตัวของท่านเองทำให้ท่านไม่ทุกข์อะค่ะ และสิ่งที่ตัวเองคิดว่า คำพูดนั้นนะคะจะเกิดสิ่งไม่ดีแต่ที่แต่เมื่อเรากล้าที่จะยินดีอะค่ะ ทุกอย่างก็เปลี่ยนมาดีได้ และหลังจากจบรายการจากจากจัดที่จาก เราจัดรายการกันเสร็จ แทมกับอาก็ได้ไปส่งป้าจิตอาสาที่ทะเลธรรมกลับบ้านอย่างปลอดภัยค่ะสาธุค่ะ
ค่ะเชิญพี่หมอกันดาค่ะ
สำหรับเอ่อการหัวข้อที่น้องน้องแทมนำนำมาแบ่งปันนี่นะคะ ก็เป็นสิ่งซึ่งจะเกิดกับใครได้ง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็จริงๆเขาจะเป็นศีลละเอียดนะคะ บางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเราไม่ได้เราไม่ได้มีความรู้สึกอะไรหรือไม่ได้ตั้งใจอะไรที่พูดในสิ่งนั้นออกไปนะคะ แต่จริงๆอ่ะ ถ้าเราค้นลึกลงไปเองนี่สำหรับประสบการณ์ตัวเองนะคะ เราจะมีความรู้สึกว่าไม่ชอบ ไม่ดีไม่อยากให้เขาทำสมมติว่าเห็นเขาเอาไปเยอะๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วเราก็จะเราก็จะเราก็จะรู้สึกว่า โอ้ เขาเอาไปเยอะนี่เขาจะโลภหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ มันจะเป็นคำถามอยู่ในใจ แต่ว่าถามว่าเราจะไปคิดร้ายอะไร
ค่ะ
ทำให้กายเรากระทำค่ะ มันก็จะเป็นวาจาออกมาใช่ไหมคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นวาจาออกมาเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะเป็นวาจาที่ลักษณะที่เหมือนน้องแทมจะไปเกิดความรู้สึกได้ว่าอู้อันนี้เดี๋ยวจะไปทำให้เกิดความเสียใจเกิดขึ้นได้อะค่ะ ซึ่งเอ่อ
ค่ะ
เอ่อในในในสิ่งพวกนี้เนี่ย เวลาเราพูดอะไรออกไปแล้วนะคะ เหมือนอย่างที่คุณนิดหน่อยเคยพูดให้ฟังอะค่ะ มันออกไปแล้วเนี่ยเราจะไปตามเก็บมันกลับมาเนี่ยยากนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นสิ่งของเรานะคะซึ่ง
ใช่ ค่ะ
เป็นผู้ฟังเยอะๆเนี่ยจะมีประโยชน์นะคะ พูดให้น้อยๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะพลาดน้อยนะคะ พูดในใจทบทวนในใจก่อน ก็จะทำให้สิ่งที่เราจะประมาณเนี่ย ได้ถี่ถ้วนนะคะ รอบคอบแล้วก็จะมีความเจริญนะคะ แล้วก็จะมีความสุขด้วยค่ะ
ค่ะ
การแบ่งปันทั้งหลายก็จะมีพลังด้วยนะคะ อนุโมทนากับน้องแทมมากเลยค่ะ สาธุค่ะ
ค่ะขอบคุณป้าหมอคันดาค่ะ
ค่ะ อนุโมทนากับน้องแทมค่ะ
ค่ะขอบคุณพี่พี่หมอพี่ดรนิดหน่อยค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ นี่นี่อยู่ตรังนะคะ อยู่ตรัง พี่อยู่ภูผาฟ้าน้ำกันนะคะ มาที่ป้ารวยค่ะป้ารวยอยู่ที่